สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ชมเบื้องหลังเพลงใหม่ของน้อง Janjao เองนะคะ ก็คือเพลงอยากมีโดเรม่อนนะคะ ก็จะเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านที่เราจะมาอัดร้องเพลงแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็คือแบบว่าเขียวชอุ่มรุ่มรื่นนึกว่าอยู่ป่าละเมาะ ไม่ใช่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Happy Studio ทะแนนก็ ห้องอัดของเราอยู่ห้องนี้นะคะ ก็คือทุกคนเตรียมพร้อมกันหมดแล้วแหละ เราเข้าไปเลยดีกว่า โรงเรียนหยุดเสาร์อาทิตย์ บ่ได้สบายอย่างที่คิดเอาไว้ คุณครูใจดีเพิ่นให้การบ้านหลายหลายตั้งแต่หนูสบายหลายจนท่วมหัว ทั้งภาษาไทยคณิต อังกฤษก็มา วิทยาศาสตร์ก็มี ถ้าหากว่ามีผู้ซอยเหมือนโนบิตะก็คงดี ที่เขามีโดเรมอนอยู่ข้างกาย ช่วยได้ทุกอย่าง อิจฉาเธอจัง อยากได้อีหยังก็ได้ โดเรมอนจัดให้ ขอได้ตลอดเว โดเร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 มอน ฉันขออ้อนวอนไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ได้โปรดสงสารและได้โปรดเห็นใจ มาช่วยฉันทำการบ้านหน่อยได้ไหม โดเรมอน อยากให้เธอรีบมาไวๆก่อนที่การบ้านเยอะแยะมากมาย
จะทำฉันตายโดเรมอน
กระเป๋าวิเศษเธอนั้นคงพอจะมี เครื่องทำการบ้านแทนฉันนี้ ฉันขอวอนให้เธอมาช่วยฉันทีกระเป๋าวิเศษเธอนั้นคงพอจะมี
เครื่องทำการบ้านแทนฉันนี้ จะมีไหม อยากให้เธอรีบมาไว
บอกน้องด้วย อารมณ์สนุกสนานใส่อารมณ์ไปเยอะ
โดเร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 มอน ฉันขออ่อนวอนไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ได้โปรดสงสารและได้โปรดเห็นใจ มาช่วยฉันทำการบ้านหน่อยได้ไหม โดเรมอน โดเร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 มอน ฉันขออ่อนวอนให้เธอมาช่วยฉันคิดกระเป๋าวิเศษเธอนั้นคงพอจะมี เครื่องทำการบ้านแทนฉันนี้ จะมีไหม
ค่ะก็1ท่อนนะคะอัดทั้งหมด4ค่ะ
โอ้สี่ track
ไม่ใช่4ชั่วโมงโหเลิกลัก
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเค เราก็รอติดตามฟังผลงานเพลงนี้กันนะคะ บ๊ายบาย
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงอยากมีโดเรม่อน
อีกทีชื่อเพลงอะไร
อยากมีโดเรม่อน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ชมแล้วก็ได้ฟังไปเมื่อกี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาใช้บริการห้องอัด Happy Studio นะคะ ก็ถ้าใครอยากมานะคะ ก็มาได้เลยนะคะ แล้วก็รอฟังได้เลยค่ะเร็วๆนี้นะคะ เพลงอยากมีโดเรม่อนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง August Snap ด้วยนะคะ เราฟังได้เลยค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรกันค่ะ บ๊ายบาย